That's
สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อ Toyota Yaris นะครับเป็น TRD เวอร์ชันแรก นะครับเป็นขอบ สิบหก นิ้วจะทำมาคู่กับล้อ Toyota Vios TRD อ่าไม่ใช่ Vios TRD เป็น Vios Turbo นะครับขออภัย นะครับล้อตัวเนี้ยมันจะลายเหมือนกับ Vios Turbo เลยแต่ความต่างมันนะครับอยู่ตรงที่ตัวนี้จะกว้าง หก นิ้วครึ่ง ถ้าเป็น TRD นะครับแต่ถ้าเป็นตัวเทอร์โบเมื่อไหร่เนี่ยมันจะกว้าง เจ็ด นิ้ว นะครับเวลาเราดูความกว้างนะครับล้อตัวนี้จะมีเขียนไว้ข้างหน้าเห็นไหมครับตัวนี้กว้าง หก นิ้วครึ่ง นะครับมันจะเป็น Yaris TRD นะครับแต่ถ้าเป็น เจ็ด นิ้วเมื่อไหร่มันจะเป็น Vios Turbo นะครับถามว่าทำไมตัวนั้นกว้างกว่าก็เหตุผลง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าเครื่องตัวนั้นมันแรงกว่า นะครับมันมีเทอร์โบนะครับล้อเขาก็ใส่มาเจ็ดนิ้วเอาไว้เกาะถนนออกตัวแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าณปัจจุบันล้อ Vios Turbo หายากแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็เป็น Yaris TRD นี่แหละที่ไปใส่แทนนะครับเพราะว่าบางทีล้อเจ็ดนิ้วเนี่ยเอามาใส่รถเดิมๆที่มันไม่มีเทอร์โบอ่ะ มันหนักนะครับมันวิ่งไม่ออกนะครับก็เลยเหลือล้อหกนิ้วครึ่งก็พอ นะครับสวยงามเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะ นะครับหลังล้อ นะครับ หลังล้อนะครับจะเขียนเลยนะครับโลโก้โตโยต้าชัดเจน นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นขอบสิบหก นะครับอ่านี่ให้ดูก่อนเอ็นไกนะออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบห้านะครับแล้วก็สเปคอ๋ออย่างว่ามันอยู่ข้างหน้านะครับล้อตัวนี้นะครับผลิต นะครับปีศูนย์แปดเห็นไหมครับ August นะครับสิงหาคม นะครับผลิตนะครับก็คือเดือนแปดเอ้ยไม่ใช่ดิผลิตปีศูนย์แปดเดือนสิงหาคมนะครับอ่าก็คือปีสองพันแปดตอนนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกำลังจะเข้ายี่สิบสองแล้วก็คือเกือบสิบสี่ปีแล้วนะครับล้อตัวนี้ที่ออกมานะครับก็ถือว่าตามอายุเขาก็นานอยู่ นะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับล้อพวกนี้ มันแข็งแรงอยู่แล้วนะครับมันอยู่ได้นานเท่านานแต่เท่าที่มันไม่มีอุบัติเหตุ นะครับที่กาลเวลาผ่านไปนะครับทำลายมันได้เดียวคือเรื่องสี นะครับความเก่าความอะไรมันมีนะครับแต่ถ้าล้อเก็บดีๆมันก็โอนาน นะครับแต่ส่วนใหญ่เวลาไปเจอสภาพแวดล้อมนะครับในชีวิตจริง ฝุ่นควันนะครับแล้วก็อะไรต่างๆนานามาทำให้สีของล้อเนี่ยมันไปไว ยังไงก็เวลาเทคนิคง่ายๆเลยนะครับเวลาใช้รถใช้ถนนเนี่ย เวลากลับบ้านก็เอาสายยางฉีดล้อรถหน่อยก็ได้นะครับให้ความเค็มอะไรพวกนี้มันจางไปล้อก็จะอยู่ได้นาน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับร้านอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเจนเลยี่สิบเอ็ด สองร้อยเมตรชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับเบอร์ติดต่ออยู่ภายใต้คลิปนะครับก็จะมีเบอร์ของเฮียต้น นะครับลงท้ายด้วยแปดหกห้าศูนย์นะครับมีเรื่องอะไรก็โทรไปหาแกได้เลยนะครับแกยินดีรับสายทุกท่านนะครับผมแล้วก็เบอร์ของผมนะครับผมก๊อฟลงท้ายด้วยเจ็ดสี่สี่สี่ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ